สิ่งใดมีเกิดเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา เราจึงต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun Amulet ทุกท่าน สวัสดีครับ ก็ยังสู้กันต่อนะครับกับโควิด <laughs> ครับ ก็อยู่บ้านนะครับ work from home ส่องพระนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแนะนำให้ไปฉีดซะนะครับ เพื่อป้องกันเราจะได้มีภูมิป้องกันนะครับ อย่างน้อยก็มีภูมิก็ยังดีนะครับ ไม่ต้องไปเลือกนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับก็มีสมเด็จนะครับ อย่างที่วางให้เห็นก็คือสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ ด้านหลังเป็นคาถาชินบัญชรนะครับ ชินบัญชรฉบับเต็มเลย ต้องบอกว่าฉบับเต็มนะครับ เต็มเลยนะครับ เป็นเนื้อปูนกังไสนะครับ หรือเนื้อปูนเพชรนะครับ อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่ควรค่าแก่การสะสมและบูชานะครับ และศึกษาร่วมกันนะครับ ก็สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่ตอนปลายนะครับ ถึงรัชกาลที่ห้านะครับ ก็สวยงามนะครับ พิมพ์ทรง อ่ะ ผมพุทธพิมพ์ก่อนนะครับ ก็พิมพ์เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับ สวยงามนะครับ ใบหน้าผลมะตูมนะครับ เบี่ยงหน้ามาด้านขวาองค์ องค์ท่านนะครับ องค์พระนะครับ จะเบี่ยงหน้าไปด้านขวานะครับ มีหูซ้ายด้านเดียวนะครับ คมชัดนะครับ คมชัดลึก <laughs> อ่ะ ลำคอนะครับ ก็ลำคอก็เป็นแท่งอยู่นะครับ เป็นเส้นนะครับ เห็นไหม นะครับ หน้าอกผายนะครับ แขนทิ้งดิ่งครับ มือประสานนะครับ หน้าอกก็เกือบจะเป็นร่องนะครับ ครับ สวยงามนะครับ มีมิตินะครับ ซอกแขน ลึกนะครับ ซอกแขนลึก เอกลักษณ์นะครับ ต้องบอกว่าก็ยุคหลวงวิจารณ์นะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์ที่พระที่มีสัดส่วน Golden Ratio นะครับ สวยงาม ครับ ก็คือเราสังเกตจาก กรอบกระจกนะครับ หรือกรอบบังคับแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ แขนนะครับที่ผมสังเกตนะครับ แขนด้านซ้ายขององค์พระนะครับ นะอ้าวโฟกัส เอาเห็นกันใกล้ๆจะจะ นี่ครับ แขนลักษณะจะเป็นอย่างนี้แทบทุกองค์นะครับ สัดส่วนก็เล่นในโชว์ครับ ตั้งใจทำนะครับ ทีแรกผมก็นึกว่า พระเนื้อแหว่งหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ไปสังเกตดูได้นะครับ ซอกรักแร้นี่จะแหลมสูง ตรงนี้จะโค้งหน่อยนะครับ มือประสาน ชายจีวรบางครับ ก็เป็นศิลปะสมัยสุโขทัยนะครับ ที่ถอดแบบนะครับ ชายจีวรนะฮะ นั่งขัดสมาธินะครับ ก็ฐานบัว สวยงามนะครับ ฐานสิงห์นะครับ แล้วก็ฐานเขียงนะครับ ร่องรางน้ำนะครับ เอกลักษณ์ก็คือหัวนี้ตัดนะครับ เกือบเก้าสิบ ต้องบอกว่าเกือบเก้าสิบโดยประมาณนะครับ ตรงนี้หัวจะเชิดเป็นเอกลักษณ์นะครับ หัวตรงนี้จะสูงกว่าฝั่งนี้นะครับ หัวด้านนี้สูงนะครับ บนหัวเรือ
ก็ไม่ได้หมดแล้ว
อ่า สวยงามนะครับ เนื่องจากที่เป็นเนื้อพระที่มีความ เนื้อจะแก่งจะแข็งนะครับ เนื้อปูนกังไสผสมเนื้อ ปูนเปลือกหอยนะครับ สังเกตว่าพระเนี่ยจะมีรอยแตกลานเยอะนะครับ แต่ในเรื่องของหด หดเหี่ยวเนี่ยจะน้อย จะน้อยกว่าเนื้อกายหารทั่วไปนะครับ แต่ถามว่ามีไหมมีครับ ก็คือเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ น้ำมันตังอิ้วหรือน้ำมันอ้อยเคี่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ผสมในเนื้อพระนะครับ มันก็ถูกการระเหยไปตามกาลเวลานะครับ เนื้อพระก็จะหดตัวแห้ง แตกลานนะครับ แต่พระอยู่ในที่ชื้นก็จะจะช้าหน่อยนะครับอ่าแล้วพระที่มีเนื้อแกร่งแข็งเนี่ยก็จะแตกนะครับ แต่แห้งในขณะนี้นะครับ เราก็สามารถศึกษาความเป็นธรรมชาติได้จาก เส้นซุ้มต่างๆ เช่น อย่างนี้ครับ เราก็ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ มีการหด มีคดเคี้ยวนะครับ ร่องรอยการแต่งแม่พิมพ์ด้วยนะครับ เส้นซุ้ม อย่างนี้ครับ ร่องรอยการแต่งแม่พิมพ์แล้วมีรอยขูดนะครับ เราก็ ดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่สามารถ เก็บเขาเรียกอะไร ดูข้อมูลหลายๆจุดนะครับ เรารวบรวมพิจารณานะครับ เราเราจะไม่ดูพระแบบจุดเดียวดูผ่านๆไม่ใช่นะ เราดูละเอียดเลยนะครับ แขนเห็นไหมครับ วงแขน ก็จะมีร่องรอยการแตะ นะครับ ผมจะซูมใกล้ๆนะครับ
เออ
สังเกตว่าแขนกับเส้นซุ้มนี่ คล้ายกันนะครับ ต้องบอกว่าพระสมเด็จนี่แขนกับเส้นซุ้มจะคล้ายกันนะครับ ก็คือมีการถ้าหดม้วนตัวก็จะเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ก็จะคล้ายกัน นะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่โค้งนูนใกล้เคียงกันนะครับเนี่ย ก็จะมีรอยแตกนะครับ ยุบย่นแยกนะครับ หดเหี่ยวแห้งเป็นสูตรดูพระผงเลยนะครับ นี่แต่ละจุดนะครับ
ทำไมไม่มาหาเรา
ที่ขา ที่ฐานบัวนะครับฐานขิงเรามีรอยแตกลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ เส้นซุ้มเหมือนกันนะครับ นะครับ
เอา
ก็มีรอยแตกนะครับ รอยยุบย่นแยกนะครับ คราบมันๆเนี่ยเราเห็นเนี่ยก็คือแคนไซต์นะครับ แต่เงี้ยเราดูด้วยตาเปล่าเราจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่า เราต้องใช้กล้องขยายกำลังสูงนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูกล้องขยายพัน เอ็กซ์ นะครับ อีกทีหนึ่ง นะ การตัดขอบนะครับ ต้องบอกว่า ชัดเจนนะครับ
ไม่งั้นก็บอกเขาถ้าตรวจและถ้าติด
เห็นไหมฮะ
ก็เดี๋ยวแม่
มีรอยปาดนะครับ เฉียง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 เนี่ยนะครับ ชัดเจนในการรอยตัด ตัดจากข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ มีเห็นมวลสารนะครับ ซุ้มกอนะครับ ความลึกของแม่พิมพ์นะครับ ชัดเจนนะครับ ความลึกของแม่พิมพ์ชัดเจนนะครับ พระมีมิตินะครับ สวยงามนะครับ มีความลึก คมชัด มีมิตินะครับ เป็นธรรมชาติ
เมื่อวาน
ดูกันทุกซอกทุกมุมนะครับ สังเกตว่าขอบซุ้มเนี่ย ขอโทษทีครับ ไม่ใช่ขอบที่เราตัดเนี่ย ขอบที่ช่างเขาตัดนะครับ ก็จะมีการลบ ลบมุม ต้องบอกนะครับ มีการลบมุมนะครับ
เพราะว่าที่บ้านมีหลายคน
นะครับมีการฝนลบมุม
เราใช้ภาษาเองเราเองเรา
นะครับ
เรา
หน้าหลังเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็เห็นชัดเจนเลยนะครับ มีการฝนลบมุมเราก็ไม่แน่ใจนะครับจาก บันทึกของหนังสือนะครับที่ยมวายหรือ อาจารย์รุ่นเก่าๆนะครับเขาบอกว่า ผู้หญิงนะครับเป็นคนกดพิมพ์นะครับ แล้วก็ตัดแต่งก็จะฝนขอบฝนมุมนะครับ มีการปาดมุมนะครับให้ มีความสวยงามนะครับ ก็ ใช้เป็นจุดพิจารณานะครับเรื่องของประวัติศาสตร์เราก็มาอิงได้นะครับแสดงว่ามีข้อมูลจริงนะครับ พระถึงเป็นเยี่ยงนี้นะครับเนี่ย นะครับอาทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ สังเกตว่าตัวหนังสือนี่จะชัดมาก เราดูเผินๆนะครับ อ่าเนี่ย ตัวหนังสือชัดมากเลยนะครับ ก็ถือว่าตัวหนังสือเนี่ยมีความมันเล็กแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ต้องรถยางมา
แกะแม่พิมพ์ได้ขนาดนี้แล้วปั๊มออกมาเนี่ยผมก็ว่า ช่างสมัยก่อนนี่ฝีมือมากนะครับ ต้องบอกมีความ ความประณีตความละเอียดนะครับในการทำทำงานลักษณะนี้นะครับ เนี่ยเห็นแล้วยังชอบเลยครับ ร่องรอยธรรมชาตินะครับก็คือรอยปินะครับปีแยกนะครับ รอยปริแยกนะครับ เนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ การดูนะครับรอยหนอนด้นรอยปูไต่มันจะไม่มีเพราะไม่ได้ปาดหลังครับจะไม่เห็นรอยปูไต่นะ อันนี้ก็ฝนขอบไปแล้วนะครับมีการปาดขอบหนอนด้นก็คงจะไม่เห็นนะครับแต่รอยปีแยกนะครับรอยร้าวรอยลานนะครับ มีหลุมมีบ่ออะไรพวกนี้เราก็สามารถศึกษาได้การหดเหี่ยวแห้งของเนื้อผงนะครับ เราก็ นำมา รวมพิจารณานะครับเป็นหลักในการพิจารณาเอาองค์นี้นะครับก็เหมือนกันนะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ หูข้างหนึ่งนะครับหูข้างเดียวนะครับใบหน้า เอียงไปด้านขวานะครับนี่หดตัวชัดเจนนะครับ
แต่ว่าก็ออกจากโรงพยาบาลมาหมดแล้วแหละ
ซุ้มกอนะครับซุ้มกอ
ลูกคนถูกต้องนะคือเพิ่งออกมา
ก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับ
ภาษาอังกฤษนะที่วาง
การปาดการตัดนะครับ ยันคาถาชินบัญชรนะครับเส้นสายตัวหนังสือ มีความนูนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแกะพิมพ์ที่ ได้ประณีตสวยงามมากนะครับเนี่ย อาจจะเป็นบล็อกในเรื่องของแกะตัวตัวเมียนะครับอีกตัวนึงแล้วมากดด้านหลังนะ เราก็สังเกตจากขอบที่ถูกกดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าปั๊มตัวหน้าไปแล้วเนี่ยกดด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็ต้องมี บล็อกอีกตัวแล้วมากดด้านหลังนะครับ ก็เป็นความสวยงามนะครับ
เป็นที่ร่างกายคุณ ใช่ พอถ้าไม่เหมือนกันไงบางทีแบบคนร่างกายไม่ร่างกายแข็งแรงไงสิ คนพิการ
คาถาชินบัญชรนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่ง
เขาเลยน้องเลย ก็ไปตรวจ ถ้าข้างบ้านสองสามหมื่น
เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ที่น่าสะสม <laughs> หนึ่งอะไรนึกไม่ออก นะฮะ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพขยายดูเนื้อหากันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบรรยายพระสมเด็จมาเยอะแล้ว ผมว่าทุกท่าน น่าจะดูได้แล้วนะครับ หลักการหดเหี่ยวแห้งยุบแยกย่นนะครับ รู้ประติมากรรม รู้การทำนะครับ รู้ถึงเรื่องมวลสารนะครับ ธรรมชาติของเนื้อพระองค์พระต่างๆนะครับ ดูพระด้วยตาครับ ไม่ใช่ด้วยหู นะครับ ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกเยอะนะครับ ผมก็ยังต้องเรียนศึกษาเยอะๆนะครับ เพราะสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้กันอยู่ ค้นคว้ากันอยู่ ไม่มีใครเกิดทันสักคนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ติดตามชมในภาพขยายพันเอ็กกันอีกทีครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สักครู่ครับ ครับ ก็มาต่อกันที่ภาพขยายพันเอ็กนะครับ เรามาดูในส่วนของเนื้อหาขององค์พระนะครับ เราจะเห็นว่าแคลไซต์นี่ขึ้น หนามาเป็นอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ เนื้อองค์พระจะอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ เนื้อออกเหลืองๆขาวๆนะครับ ผิวข้างบนจะเป็นแคลไซต์ที่ขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า อย่างนี้ครับ เราจะเห็น ผิวพระนะครับ มีความขาวมันเงานะครับ เป็นคราบของแคลไซต์นะครับ อ่า เราจะเห็นความ เอ่อ หนึกแกร่ง <laughs> หนึกแกร่งนะครับ มีความหนึกแกร่ง ในการยุบย่นนะครับ มีการยุบย่น หดเหี่ยวแห้ง มีรอยแตกลานนะครับ มีหลุมมีบ่อ อันนี้เป็นแคลไซต์นะ เส้นๆเนี่ยครับ คือผมสังเกตจากหลายองค์แล้วที่ผมลงคลิปเนี่ยนะครับ เป็นการเขาเรียกว่าการเกิดแคลไซต์ที่มันงอกขึ้นมานะครับ มันจะรวมตัวกันเหมือน มันจะยื่นแขนขาไปเชื่อมกัน เชื่อมกันจับตัวกัน แล้วก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นนะครับ แบบ แบบอิสระแบบของใครของมันนะครับ เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดนะครับ ซอกแขนมีความลึกนะครับ ลึก มีรอยลานรอยร้าวนะครับ ความแห้ง นะครับของ เนื้อพระนะครับ วงแขนเนี่ยครับมีการหดตัว คล้ายกับเส้นซุ้มนะครับ ด้านข้างจะเห็นชัดเจนนะครับ รอยยุบย่นนะครับ รอยหลุมต่างๆ ก็จะเห็นได้ได้ชัดนะครับ แคนไซต์นะครับ แคนไซต์งอกเนี่ยเส้นแคนไซต์นะครับที่วงแขน เราจะเห็นความตรงนี้ชัดเจนมากนะครับ อ่า เนี่ยความเป็นธรรมชาติแคนไซต์นะครับ เส้นๆนี้ไม่ใช่ด้ายนะครับ เป็นแคนไซต์นะครับ ที่มันมันเกิด งอกขึ้นมาโดยธรรมชาติของมันนะครับ ถ้ามันสัมผัสกับอากาศความชื้นนะครับ แล้วก็ปฏิกิริยาทางเคมีนะครับ แคลเซียมคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ จากปูนเปลือกหอย เนี่ยครับ เหมือนมีชีวิต อ่าดูอันนี้วงแขนองค์พระนะครับ ก็มีการแตกลานนะครับ การแห้งแตก แล้วก็มีจุดที่เชื่อมต่อนะครับ มีการเสริมเนื้อในรอยแยกของแคนไซต์นะครับ มีความเป็นธรรมชาติสวยงามนะครับ เนื้อจะแก่งมากนะครับ เนื้อจะแก่ง อ่า นี่เม็ด ขาวๆนี่น่าจะเหล็กไหลนะครับ มีเหล็กไหลเงินยวงหรืออะไรสักอย่างนะครับ เหล็กไหลมีหลายชนิดนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ ยุบย่นแยกหดเหี่ยวแห้งของเส้นซุ้มนะครับ ก็เข้าตามตำรานะครับ เนี่ยเราดูความเป็นธรรมชาตินะครับ จุดพวกนี้เป็นธรรมชาตินะครับ ต้องบอกว่า คือถ้าของใหม่เนี่ย จะผ่านการอบหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือการไปลมควันหรือให้มันแห้ง คือการแตกมันก็ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ มันจะแตกแบบมีความคมของรอยแตก มันไม่มี เอ่อ มันไม่มีมิติ เอ่อ ผมต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า รอยแยกต่างๆเนี่ยไม่มีมิตินะครับ อันนี้มีมิติ มีการเชื่อมต่อ มีการเสริมเนื้อของจุดที่แยกแตกนะครับ เนี่ย มันมีมิติของมันนะครับ เป็นธรรมชาติ หลุมต่างๆเนี่ย เนี่ย อย่างนี้ครับ ทำไม่ได้แน่ นี่คือแคนไซต์นะครับ ที่ขึ้นงอกเป็นเส้นๆนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใยแมงมุมนะ ผมบอกได้เลย ไม่ใช่ใยแมงมุมนะครับ เป็นแคนไซต์นะครับ ที่งอกมาเชื่อมกันนะครับ พอมันจับตัวกัน เยอะขึ้น เยอะขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นผลึกเป็นก้อนขึ้นมานะครับ เนี่ย สวยงามนะครับ อ่า เริ่มๆน่าจะ เป็นเหล็กไหลนะครับ อ่า อันนี้ซุ้มกอชัดเจนนะครับ ซุ้มกอ ก็ส่วนผสมหลักๆครับ อย่าง ดำๆจุดๆก็น่าจะพวกว่านผงเกสรต่างๆนะครับ หรือว่า ผง เขาบอกอะไร ก้านธูปเผาบ้าง ผงใบลานเผาบ้างนะครับ ที่ส่วนผสมนะครับ เม็ดเล็กๆดำๆนะครับ ครับ ซุ้มกอนะฮะ เนี่ยจุดดำๆน่าจะผงก้านธูปหรือผงใบลานนะครับ เนี่ยเราจะเห็นความคมชัดอยู่ เป็นธรรมชาตินะครับ รอยยุบย่นแยกนะฮะ การแตก รอยแตกรอยยุบเนี่ยจะเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เป็นส่วนด้านข้างนะครับ ลืมบอกไปเป็นส่วนด้านข้างครับ รอยปาดนะ ซุ้มกอนะครับ สังเกตรอยปาดนะครับ เป็นธรรมชาติ แล้วก็ ด้านมุมเนี่ยก็มีการลบคมนะครับ มีการฝนลบคมนะครับ ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็น ช่างผู้หญิงนะครับ ที่มาร่วมทำนะครับ ตามบันทึกซุ้มกอนะครับ ถ้าจะมีปัญหาเรื่อง การแปลงไฟล์วิดีโอแน่นะครับ ภาพไม่ค่อยชัดเลย เดี๋ยวผมต้องปรับปรุงนะครับ ตอนหลังเนี่ยคลิปหลังๆผมจะไม่ได้ใส่เพลงบรรเลงแล้วนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวอาจจะโดนลิขสิทธิ์เพลงครับ กลัวมีปัญหานะครับ ผมก็จะใช้ภาพแล้วก็บรรยายไปเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือนะครับ เป็นแท่งเป็น อ่านไม่ออกก็จริง แต่เราสามารถดูโดยรวมได้นะครับ ว่าเป็นแท่งคมเป็นสันนะครับเนี่ยมวลสารนะครับ คาถาชินบัญชรนะครับ ก็มีเม็ดมวลสารเห็นได้ชัดนะครับ ตามหลุมตามบ่อนะครับ การแตกลานนะครับ การยุบย่นย่อ หดเหี่ยวแห้งต่างๆนะครับ เราดูความเป็นธรรมชาติ นะสวยงามมากนะครับ คือถ้าเราดูเหมือนที่ผมผมให้ดูทีแรกเนี่ย เนี่ยเราจะมองเห็นว่าเหมือนตัวหนังสือคาถาชินบัญชรเลยนะครับ อันนี้เราเราซูมมาใกล้ เราก็จะเห็นลักษณะเหมือนติดกันนะครับ แต่ก็ยัง สันนิษฐานว่าขึ้นเป็นแท่งๆอยู่นะครับ เป็นตัวตัวได้ เป็นคำได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่เห็นของของของปลอมทำเลียนแบบออกมานะครับ แต่ผมว่าถ้าของปลอมก็น่าจะติดเป็นแถวยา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 วๆไปเลยนะครับ เนื้อหาก็ปลอมไม่ได้อยู่แล้วครับ ก็เรียกอะไรปลอมกาลและเวลามันทำไม่ได้อยู่แล้วครับ ทำใหม่ก็คือทำใหม่นะครับ เก่าได้แต่ผิวภายนอกนะครับ มันจะเก่าได้แค่ผิวภายนอกเท่านั้นเอง ปลอมกาลเวลาไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นกาลเวลา ลักษณะคนคนโบราณเขาบอก <laughs> กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ถูกต้องไหมฮะ เนี่ยสิ่งพวกนี้เราต้องดูความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าพระ หล่อโบราณ พระ เนื้อผง ยุคเก่านะครับ พระสมเด็จอย่างเงี้ย ถ้าเห็นว่า มีสาระดีมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และกดติดตามนะครับ เผื่อมีข่าวสารมีพระดีๆมานำเสนอนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง